อย่ากลัวค่ะ กลับมาส่งกันได้ ค่ะ
กันนภัทรกลับเข้าห้องไลฟ์ฐิสาด่วนเอ็นดู เอฟ ซี แซวฉ่ำหลังจากฐิสาประกาศผ่านสื่อบอกกันนภัทรกลับมาได้แล้วโดยล่าสุดวันนี้หลังจากนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสาได้ออกงานอีเวนต์แล้วถูกถามถึงหนุ่มกันนภัทรแม้แม้แม้ช่วงนี้ออกสื่อทีไรก็มีแต่ถามถึงกันนภัทรนะคะถูกใจ เอฟ ซี แฟนด้อมกันฐิสาสุดๆค่ะซึ่งนักข่าวได้ถามฐิสาถึงเรื่องราวคุยกันผ่านไลฟ์สดบ่อยๆขณะที่หนุ่มกันนภัทรชอบมาเปรางวัลของขวัญให้ฐิสาแต่พักหลังๆดูเหมือนเงียบหายไปทำเอาฐิสาบอกกลับมาส่งของขวัญให้กันได้แล้วซึ่งคลิปดังกล่าวทำเอาแฟนๆแซวสนั่นบอกว่าน้องกันกลับด่วนสงสารที่เนอะเพื่อนหายจนต้องประกาศออกสื่อตามหาเพื่อนบางก็บอกเพื่อนกันนภัทรกลับเข้าไลฟ์ด่วนนะคะเพื่อนตามกลับด่วนค่ะคอมเมนต์นี้บอกเพื่อนกันได้ยินกลับเข้าห้องไลฟ์ด่วนๆกันนภัทรกลับมาเถอะทุกอย่างให้อภัยน้องฐิสาน่ารักมากค่ะกันไม่หายไปไหนค่ะทำงานทำงานบางก็บอกกลับมาได้แล้วพี่กันรีบกลับมานะคะมีคนตามแล้วกลับมากันนภัทรกลับมาได้นะมีคนคิดถึงแล้วคิดถึงน้องกันจริงๆนะเราเข้าไปหาไม่เจอเพื่อนกันกลับมาหาหน่อยค่ะเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะแฟนๆต่างแซวสนั่นบอกให้กันนภัทรกลับเข้าห้องไลฟ์ของฐิสาด่วนหลังฐิสาประกาศออกสื่อบอกกลับเข้ามาได้แล้วกลับมาส่งได้แล้วไปฟังเสียงของคนสวยสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวกันค่ะ
ยังอยากได้สิงโตอยู่ค่ะ หรือว่าใครจะมาส่งยูริก็ได้ ไม่ว่ากัน
ไม่เห็นบอกเขาตลอดแล้วเขาให้ไหม
ไม่มีนะ ไม่มี
เออ
พี่ๆจะส่งให้ก็ได้
อ่ะอะไร
พี่ๆใจดีส่งให้ก็ได้กวาดทุกกอง
เออ เพราะหลายคนบอกว่าโอ๊ยไลฟ์ TikTok ของฐิสาคือแบบว่าหวานฉ่ำเพราะจะมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อกันนภัทรเข้าไปตลอดเอ่ยชื่อแล้วกัน
อุ้ยแต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะ เขาน่าจะกลัวห้องเราแล้ว เขาน่าจะกลัวแล้ว ตอนแรกๆก็เป็นมิตรกันอยู่หลังๆเริ่มเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
หลังๆเริ่มเป็นพิตตี้ ก็เลยแบบเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆที่เป็นญาติมิตรเนี่ยเริ่มหายไปทีละคน
อ๋อ
ไม่จริงๆก็อย่ากลัวค่ะ กลับมาส่งกันได้ ค่ะ
เขาติดไงเออ
อะไรนะคะ ไม่นะไม่ไม่
เออเพราะบอกว่าบางทีก็เห็นแบบเอ้ยหยอดกันไปหยอดกันมาคนหนึ่งพิมพ์อีกคนหนึ่งตอบอะไรอย่างเงี้ยไงหลายคนก็บอกว่าอุ๊ย
อ๋อ
comeback แล้วแหละ
ไม่จริงๆ เออเป็นคนอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว แฟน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 พิมพ์มาคอมเมนต์มาเราก็อ่าน
เออแฟนๆพิมพ์มา
ใช่แฟนคลับพิมพ์มา เราก็แบบว่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วกับคนนี้ล่ะคะ
ก็ถ้าพิมพ์มาเราก็ตอบ